ดูชุดใบง่ายๆนะครับก็คือหลังจากตัดลูกเสร็จฟื้นต้นทำใบ ยอดปลีออกมา1ครั้ง นับเป็นชุดที่1ใบที่1แก่ปลีออกมาครั้งที่2นับเป็นใบชุดที่2ตอนนี้ก็ของผมชุดที่2แก่เริ่มปลี ยอดชุดที่3นะครับ และก็ สัปดาห์นี้นะครับให้ น้ำมาพ่นยาฆ่าหญ้านะครับ เดี๋ยวรอแล้งให้พ่นยาฆ่าหญ้าแล้วก็เดี๋ยวจะ หว่าน824บางๆนะครับบางๆก็ไม่ได้เยอะครับไม่ได้เยอะผมใช้แค่2กระสอบนะครับหว่านบางๆ เท่านั้นนะครับแล้วก็รอใบกลางนะครับใบที่3กลาง นะครับก็เดี๋ยวจะพ่น รักษายอดไปสักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ ใบชุดนี้ระยะเพสลาดเดี๋ยวจะลงสารอัตรา 25% ต่อน้ำ200 ลิตรนะครับใช้สารกี่ซีซีนะครับอันเนี้ย กี่ซีซีเนี่ยนะครับถ้าฝนน้อยผมจะใช้ประมาณ700นะครับจะลงครั้งเดียวถ้าฝนน้อยนะครับแต่ถ้าฝนเยอะเดี๋ยวถ้า พอถึงใบกลางเนี่ยดูพยากรณ์ล่วงหน้าหลังจากที่เราพ่นสารไป10วันเนี่ยฝนเยอะหรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ยเป็นตัวตัดสินว่าเราจะเพิ่มจำนวนสาร ที่กี่ซีซีนะครับ ถ้าโซนที่ฝนเยอะแน่นอนครับ1ลิตรต่อ200ลิตรนะครับสาร 25% 1ลิตรต่อ200ลิตร แต่ของผมกำหนดที่700นะครับเหมือนเดิมนะครับประมาณ700ซีซีต่อน้ำ200ลิตรนะครับ ก็ เป็นตัววัด ว่าเราใช้สารเท่าไหร่ก็คือฝนนั่นเองนะครับหลังจากที่เรา ลงสารอันนี้ยอดนะครับ ปกติ824เนี่ยจะใส่ระยะนี้แหละนะครับเหมาะสมที่สุดนะครับ ใส่ระยะนี้นะครับก็คือปุ๋ย ทางดินนะครับให้ใส่ระยะนี้เท่านั้นนะครับแต่ว่าผมอะยัง เนี่ยนะครับมันยังรกอยู่นะครับคิดว่า ผมก็เดี๋ยวพ่นยาก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะหว่านไป นะครับ หว่านเนี่ยไม่ได้หว่านเองนะครับก็ ให้พ่อกับแม่ช่วยนะครับ เพราะผมก็เข้าไปทำงานนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมา ถ่ายให้ดู อีกทีหนึ่งนะครับตอนลงสารเนี่ย ลงสารนี่ก็ ไม่ได้ทำคนเดียวนะครับลงสารเนี่ยต้องให้ หลานมาช่วยดึงสายนะครับเพราะว่ามัน ต้อง พิถีพิถันหน่อยนะครับไม่เหมือนกับพ่นยาฆ่าแมลงพวกนี้มันทำคนเดียวสบายนะครับแต่ว่าลงสารเนี่ย สายอะไรสายยางที่เราพ่นเนี่ยทำคนเดียวมันค่อนข้างลำบากนะครับแล้วก็มันเปลืองนะครับเวลาสายมันติดอะไรเนี่ย ก็เสียหายนะครับเพราะว่าสารก็แพงอยู่ครับลิตรนึงก็เกือบ500นะครับ อันนี้ก็ข้อมูล วันที่การลงสารก็ประมาณช่วง คิดว่าน่าจะตรงกับสัปดาห์ที่2ของมกราคมนะครับ ผมคิดว่านะครับถ้าแดดดีๆเนาะระยะเพสลาดนะครับ อันนี้กำหนดล่วงหน้านะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับถ้าไม่มีแดดไม่มีอะไรเนี่ยมันก็ชะลอไปอีกนะครับอันนี้ แค่คำนวณด้วยสายตาคร่าวๆนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับยอดที่3เนี่ยจะปีมาเท่าไหร่ไม่สนใจนะครับไม่ได้สนใจ ไม่ได้สนใจนะครับยอดที่3จะปีมาเท่าไหร่ไม่สนใจแค่ระยะเพสลาด ทั้งสวนลงทีเดียวจบนะครับ ที่เหลือก็หลังจากนั้นอีก15วัน นะครับ จะมีเวลาสะสมอาหารแต่แนะนำควรทำให้เสร็จก่อนลงสารดีกว่าครับมันจะง่ายนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไล่0 5 2 3 4นะครับก่อนลงสารสัก2ครั้งหลังลงสาร1ครั้ง ใช้อัตรา1กิโลต่อ1 1กิโลต่อ200ลิตรนะครับ0 5 2 3 4นะครับรวมกับการสะสมอาหารเนี่ยครับก็วันหยุด ผมจะทำการสะสมอาหารทุกครั้งนะครับตอนนี้ก็ลงไป โซนนี้ลงไป2ครั้งนะครับเหลืออีกวันอาทิตย์อีกนะครับแต่ว่าวันอาทิตย์ข้อมูลฝนเยอะนะครับน่าจะไม่ทันละ นะครับก็ เหลืออีกประมาณเกือบ100ต้นนะครับสะสมอาหารไป2ครั้งเองที่เหลือก็3ครั้งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ใบนะครับก็ยังไม่ได้เข้มเท่าไหร่นะครับต้นนี้ บางกิ่งนะครับบางกิ่งก็มันเข้มนะครับบางกิ่งก็ เนี่ยแต่ละกิ่งยังไม่เหมือนกันเลยครับเนี่ยต้นเดียวกันเห็นไหม ฝั่งนี้จะอ่อนกว่านะครับ ฝั่งนี้จะเข้มกว่า โอเคนะครับอันนี้ข้อมูลการลงสารวันที่ก็ คิดว่าตรงกับช่วงสัปดาห์ที่2ของมกราคม 2566 นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่องเทคนิคทุเรียนใต้ก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านนะครับมีคำถามยังไงก็ แลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะครับถ้าตอบได้ผมตอบให้ทุกท่านนะครับไอ้ที่ ยังไม่รู้ก็มีเยอะนะครับทุเรียนไม่รู้จบ นะครับก็คือเป็นคำพูดที่คนเฒ่าคนแก่พูดมามันก็คือเรื่องจริงครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ